Shining, always shining, always shine.
สวัสดีค่ะ ดิฉันมนทิกาเทพกาญจนา ผู้ดูแลสาขา 37 โรงเรียนอนุบาลพุทธชาติ ยินดีต้อนรับนะคะนักศึกษาวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เราก็ควรจะทราบความหมายของคำว่าวิทันตศาสตร์สมาธิกันก่อนนะคะคำว่าวิทันตศาสตร์สมาธิค่ะ หมายถึงการฝึกฝนตนเองที่วิเศษนะคะ หลักสูตรนี้เขียนโดยสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรค่ะ ท่านเมตตานะคะ ปรับหลักสูตรให้เอื้อต่อการเรียนออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เข้าถึงประชาชนหมู่มากที่สนใจที่จะเรียนนะคะ แต่ว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาค่ะ บางท่านนะคะก็อาจจะ ไม่สามารถเดินทางมาเรียนที่สาขาได้ หรือว่าไม่สามารถจัดแบ่งเวลาได้นะคะ หรือว่าไม่สามารถที่จะ มาเนื่องจากว่ากลัวเรื่องของโควิดนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปแล้วนะคะ การเรียนออนไลน์จะทำให้ทุกท่านได้เรียนกันอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับผู้ที่สนใจแล้วนี่นะคะ จะเข้าเรียนเนี่ยก็ขอเพียงแค่มีอุปกรณ์การเรียนคือแท็บเล็ตนะคะ หรือคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็จะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ทุกๆท่านนะคะ ก็ยังจะต้องมีความตั้งใจนะคะ ที่จะฝึกฝนตนเองนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจจริงในการเข้าเรียนนะคะ ก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยจบหลักสูตรได้พร้อมๆกันอย่างแน่นอนค่ะ จะเห็นได้ว่างานที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่เรื่องของการเริ่มต้นรับนักศึกษาใหม่นะคะ การประชาสัมพันธ์หลักสูตรวิทันตศาสตร์ออนไลน์ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการนัดหมาย การดูแลนักศึกษาตอบข้อซักถาม ข้อกังวลใจต่างๆนะคะ รวมทั้งเรื่องของการที่จะพูดคุยกับนักศึกษาช่วยแก้ปัญหาเบื้องต้นให้ด้วยเนี่ยนะคะ ก็มีพี่เลี้ยงที่คอยช่วยดำเนินงานต่างๆมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยทำให้ทุกๆท่านเนี่ย ได้ข้อมูลข่าวสารครบถ้วนกันแล้วนะคะถามว่า พี่เลี้ยงเนี่ยคือใครนะคะพี่เลี้ยงของสาขาเรานะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่เรียนจบหลักสูตรต่างๆของสาขานะคะมีทั้งอาจารยศาสตร์สมาธิซึ่งเป็นอาจารย์ที่จะคอยบรรยาย หลักสูตรครูสมาธินะคะหรือว่าเป็นผู้ที่จบหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์มาแล้วเป็นผู้ที่จบหลักสูตรครูสมาธิมาแล้วนะคะและทุกท่านเนี่ยก็ได้รับความรักความอบอุ่นนะคะจากพี่เลี้ยงรุ่นก่อนๆนะคะที่คอยตอบข้อซักถามคอยดูแลเอาใจใส่คอยโทรถามเอ๊ะทำไมวันนี้ยังไม่ มาเรียนเพราะอะไร มีปัญหาเรื่องการส่งการบ้านไหมคะ การบ้านยังไม่ครบนะคะ หรือว่าวันนี้ จะต้องดูแลกันในเรื่องของการสอบนะคะ น้องๆเดี๋ยวเข้ามา ติวกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมีพี่เลี้ยงเนี่ยคอยช่วยกันดูแลนักศึกษาอย่างอบอุ่นนะคะ และเขาก็ได้นำความรักความอบอุ่น ความประทับใจต่างๆเนี่ยค่ะ มาต่อให้กับนักศึกษารุ่นน้องก็คือ รุ่นนี้ต่อไปนะคะทำให้ ทุกๆท่านเนี่ยได้มีผู้ที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าหลังจากที่เรียนจบหลักสูตรนี้มาแล้วนะคะ ก็จะมาร่วมกันดูแลน้องๆรุ่นต่อๆไปค่ะ ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทีมงานพี่เลี้ยงแล้วก็แอดมินทุกคนนะคะที่ ร่วมกันทำงานอย่างแข็งขันทำให้การจัดหลักสูตรเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะคะค่ะแล้ววันนี้นะคะก็เป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่เราจะพาทุกท่านไปพบกับสถานที่ของสาขา 37 นะคะ การเรียนออนไลน์ท่านก็คงจะไม่ได้มานะคะ ไม่ได้มานั่งเรียนในคลาสของสาขานะคะ แต่เราก็ควรจะรู้จักสาขากันก่อนนะคะว่าสาขาของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสหกรณ์ซอย 21 นะคะ อยู่ถนนเสรีไทย 57 นะคะ อยู่สุดซอยเลยนะคะ สถานที่ตั้งก็คือโรงเรียนอนุบาลพุทธชาตินะคะ และด้านหลังของโรงเรียนก็จะเป็นสถานที่ที่เราจัดให้กับหลักสูตรครูสมาธิ แล้วก็หลักสูตรต่างๆของหลวงพ่อวิริยังค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับภาพบรรยากาศของสาขากันก่อนเลยนะคะ เชิญค่ะ
สาขาของเราตั้งอยู่ในโรงเรียนอนุบาลพุทธชาติหมู่บ้านสหกรณ์ซอยเสรีไทย 57 แยก 19/2 ค่ะ ทางเข้านะคะ เราจะเข้าด้านหลังเพื่อให้เป็นสัดส่วน เข้าเฉพาะผู้ที่มาเรียนสมาธินะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่เขามาเรียนพิเศษกันในวันเสาร์ค่ะ เราจะเรียนกันในห้องประชุมของโรงเรียนนะคะ ในห้องประชุมนี้ค่ะ ก็จะเรียนทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ เริ่มตั้งแต่การฟังบรรยายจากอาจารยสาค่ะ แล้วก็ฟังเทปบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ จากนั้นก็จะต่อด้วยการเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิ หลังจากเรียนเสร็จนะคะ เราก็จะมาทานอาหารกันในห้องเรียนนะคะ ซึ่งการรับประทานอาหารนั้นเนี่ยทีมพี่เลี้ยงก็จะช่วยเตรียมอาหารอยู่ด้านนอกนะคะ รวมทั้งหลังจากทานอาหารเสร็จทุกท่านก็จะมาช่วยกันล้างจานที่ตัวเองทานแล้วนะคะ รับผิดชอบของส่วนตัวของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ทุกอย่างก็จะทำบริเวณหน้าห้องเรียนนะคะ เรามาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องค่ะ สาขาของเราจะจัดกิจกรรมกระชับสัมพันธ์เพื่อให้นักศึกษาทุกรุ่นเนี่ยได้มาพบปะร่วมกันทำบุญ แล้วก็แสดงมุทิตาจิต นี่จะเป็นในช่วงของวันสงกรานต์แล้วก็วันเกิดของผู้ก่อตั้งสาขา 37 นะคะ
ค่ะ
นะคะก็ขอให้อาจารย์และครอบครัวมีความสุขค่ะ ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับศิษย์ทุกคนทุกรุ่นต่อไปนะคะสาธุค่ะอาจารย์
เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปพบกับผู้ก่อตั้งสาขา 37 นะคะ ดร.อุศิรา อนมสิริ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิทุกท่าน วันนี้เป็นยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกันได้มาพบปะกัน ดิฉันชื่ออุศิราอโนมสิริ เป็นผู้ที่ จัดตั้งสาขา 37 ขึ้น โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์หลวงพ่อที่ ให้จัดตั้งขึ้นเป็นรุ่นที่เปิดขึ้นเป็นรุ่นที่ 29 ค่ะ ขณะนี้ก็รุ่นที่ 48 แล้วนะคะ ก็หลายปี แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ มีนักศึกษาได้เข้ามาเรียนในสาขา 37 ก็ในระหว่างที่นักศึกษาครูสมาธิได้เรียนเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยนะคะ ทุกคนที่มาพบปะกันเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่วิเศษสุดมากเลยค่ะ เพราะว่า ไม่มีสังคมไหนที่จะ มีความสุขเท่ากับสังคมแบบที่เป็นการเรียนร่วมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแต่ผู้ที่ใฝ่ธรรมและผู้ที่มีแต่จะให้ ไม่มีใครคิดที่จะ อยากได้ของคนอื่นนะคะ เราจะมีจิตอาสาช่วยกันทำงานทุกอย่างโดยที่ไม่ได้คิดถึงเรื่องผลประโยชน์ตอบแทนใดๆนะคะ แล้วก็มีความผูกพันกันตลอดมาตั้งแต่รุ่นแรกจนกระทั่ง จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอค่ะ คงไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะคะ ที่ทุกคนได้มาเจอกันแล้วก็มาผูกพันกันเช่นนี้นะคะ มันต้องมีเหตุที่ปัจจัยที่จะมา รู้จักกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้พวกเราเนี่ยตั้งใจเรียน แล้วก็ ประสบความสำเร็จในการเรียนทุกท่าน และได้รับความสำเร็จในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ อายุมันคงไม่แน่นอนก็ปล่อยมัน แต่ว่าคำสอน ให้สอนกันต่อไป คำสอนจะไม่มีตาย จะเป็นคำสอนที่ ปรากฏชัดแก่ท่านทั้งหลายในอนาคตต่อไป สวัสดี
สาธุ